สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ช่วยในการป้องกันพวกมดแมลงหอยทากที่เป็นศัตรูของพืชที่เราปลูก ซึ่งแมลงเหล่านี้เนี่ยเป็นแมลงศัตรูพืชแล้วก็เป็นสาเหตุของการนำโรคมาสู่ต้นพืชเราได้ และยังถือว่าเป็นสูตรที่ทำขึ้นมาโดยใช้วัสดุใกล้ตัว เป็นการนำเอาของเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ ขั้นตอนแรกเราจะใส่เศษถ่านลงไปก่อน สองร้อย กรัม ตามไปด้วยชูรส สอง ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ตามไปด้วยเปลือกไข่ที่เราตำหยาบๆสองช้อนเช่นเดียวกัน ใช้ได้ทั้งเปลือกไข่ที่เป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้ ต่อจากนั้นเราก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน ก่อนที่จะนำไปใช้งานสำหรับตัวอย่างการใช้งานนะครับ วันนี้เราจะใช้กับพริกที่ปลูกในกระถาง ซึ่งวิธีใช้งานนะครับ เราจะนำเอาส่วนผสมทุกอย่างที่เราทำเสร็จเรียบร้อยเข้าไปโรยในกระถางเบอร์ สิบสอง เราก็จะใช้ประมาณ สอง ช้อนนำไปโรยบริเวณรอบๆโคนต้นหรือบริเวณในกระถาง เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการป้องกันพวกมด พวกแมลง พวกหอยทาก สามารถใช้งานได้ทุกสัปดาห์สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนำไปใช้กับพืชได้ทุกชนิด สูตรนี้สามารถที่จะช่วยในการไล่พวกมดได้ทุกชนิด รวมไปถึงพวกแมลงที่คลานมากับดิน ถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นในการดูแลต้นพืชได้อีกทางหนึ่ง ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนในการพึ่งพาสารเคมีต่างๆ ที่จะนำมาใช้ในการกำจัดป้องกันมดแมลงต่างๆ เหล่านี้ได้ นอกจากนั้นแล้วยังจะมีส่วนที่เป็นธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์สำหรับการเจริญเติบโตของพืชด้วย จึงทำให้เราได้ผลผลิตที่ดี แล้วก็ช่วยในเรื่องของการทำให้พืชมีการเจริญเติบโตแข็งแรงเขียวงามถือว่าเป็นการใช้สูตรอินทรีย์ทำแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย โดยไม่ต้องมีการหมัก สูตรไล่และป้องกันมดแมลงหอยทาก สูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับ ผมนิติดวงวันทองครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสูตรไล่และป้องกันมดแมลงหอยทาก ช่วยให้พืชงามโตไว สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ช่วยในการป้องกันพวกมดแมลงหอยทากที่เป็นศัตรูของพืชที่เราปลูก ไม่ว่าจะเป็นพืชผักไม้ดอกไม้ประดับก็สามารถที่จะขับไล่พวกแมลงเหล่านี้ได้ ซึ่งแมลงเหล่านี้เนี่ยจะเป็นแมลงศัตรูพืช แล้วก็เป็นสาเหตุของการนำโรคมาสู่ต้นพืชเราได้ และยังถือว่าเป็นสูตรที่ทำขึ้นมาโดยใช้วัสดุง่ายๆ ใกล้ตัว เป็นการนำเอาของเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ เพื่อที่จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย ลดการพึ่งพาสารเคมีต่างๆสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับ สิ่งแรกก็เป็นเศษถ่านใช้ประมาณ สองร้อย กรัม แล้วก็จะมีชูรส สอง ช้อนโต๊ะ เปลือกไข่ที่เราทำการตำมาแล้วหรือบดมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการผสมสำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะใส่เศษถ่านลงไปก่อน สองร้อย กรัม เศษถ่านหรือถ่านนะครับ จะมีธาตุอาหารที่เป็นฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมค่อนข้างที่จะสูงเป็นประโยชน์ในเรื่องของการบำรุงพืชด้วย ช่วยในเรื่องของการป้องกันแมลงต่างๆได้ดี โดยเฉพาะแมลงที่คลานมากับดิน แล้วก็จะตามไปด้วยชูรส สอง ช้อนโต๊ะ ชูรสเนี่ยสามารถที่จะใช้ในการไล่แมลงได้ แล้วก็ยังมีธาตุอาหารที่เป็นไนโตรเจนค่อนข้างที่จะสูงช่วยบำรุงพืชได้อีกด้วย จากนั้นก็ตามไปด้วยเปลือกไข่ที่เราตำหยาบๆสองช้อนเช่นเดียวกัน สามารถใช้ได้ทั้งเปลือกไข่ที่เป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้ เปลือกไข่จะมีแคลเซียมและก็กำมะถัน แคลเซียมเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อพืชทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี ส่วนกำมะถันสามารถที่จะใช้ไล่แมลงได้ ต่อจากนั้นเราก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำไปใช้งาน หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย ถ้าเกิดใช้ไม่หมดเราก็เก็บใส่ในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิด ซึ่งเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้จนกว่าจะหมด สำหรับตัวอย่างการใช้งานนะครับวันนี้เราจะใช้กับพริกที่ปลูกในกระถางโดยปกติแล้วพริกที่ปลูกในกระถางก็จะมีปัญหาในเรื่องของมดนะครับแล้วก็จะมีพวกหอยทากซึ่งวิธีใช้งานนะครับเราจะนำเอาส่วนผสมทุกอย่างที่เราทำเสร็จเรียบร้อยเข้าไปโรยในกระถางเบอร์สิบสองเราก็จะใช้ประมาณสองช้อนนำไปโรยบริเวณรอบๆโคนต้นหรือบริเวณในกระถางเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการป้องกันพวกมดพวกแมลงพวกหอยทากสำหรับสูตรนี้นะครับเราสามารถใช้งานได้ทุกสัปดาห์สัปดาห์ละหนึ่งครั้งหรือถ้าเราสังเกตเห็นพวกมดพวกแมลงต่างๆที่อยู่ตามกระถางตามบริเวณโคนต้นนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ได้เลยนำไปใช้กับพืชได้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชที่ปลูกในกระถางพืชที่ปลูกในแปลงปลูกหรืออาจจะเป็นไม้ยืนต้นที่เราปลูกลงดินนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นเดียวกันสูตรนี้สามารถที่จะช่วยในการไล่พวกมดได้ทุกชนิดนะครับรวมไปถึงพวกแมลงที่คลานมากับดินอย่างเช่นพวกกิ้งกือหอยทากก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นเดียวกัน ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับการไล่มดแมลงและหอยทากถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นในการดูแลต้นพืชได้อีกทางหนึ่งช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนในการพึ่งพาสารเคมีต่างๆที่จะนำมาใช้ในการกำจัดป้องกันมดแมลงต่างๆเหล่านี้ได้ที่สำคัญเลยก็คือปัญหาของหอยทากถ้าเกิดบริเวณไหนมีหอยทากค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเราสามารถที่จะใช้สูตรนี้ไปโรยบริเวณรอบๆแปลงหรือรอบๆโคนต้นเพื่อที่จะช่วยป้องกันได้เป็นอย่างดีนอกจากนั้นแล้วยังจะมีส่วนที่เป็นธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์สำหรับการเจริญเติบโตของพืชด้วยจึงทำให้เราได้ผลผลิตที่ดีแล้วก็ช่วยในเรื่องของการทำให้พืชมีการเจริญเติบโตแข็งแรงเขียวงามถือว่าเป็นการใช้สูตรอินทรีย์อุปกรณ์ทุกอย่างก็หาได้ง่ายทำแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยโดยไม่ต้องมีการหมักสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถนำไปทดลองทำและใช้ดูได้สูตรไล่และป้องกันมดแมลงหอยทากสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ